พร้อมยัง พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ครับก็ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เนื่องจาก การ อภิปรายกันในสภาวันนี้แล้วก็จบด้วยการ ทางประธานสภาก็ได้ปิดการประชุมไปเลยนะครับซึ่งก็ยังงงๆอยู่ว่าเป็นการเลื่อนหรือเป็นการยกเลิกการ
เลิกการประชุม
ประชุมนะครับ แต่ก็อย่างไรก็ตามเนี่ย ทางสสพรรคก้าวไกลก็มีประเด็น 2-3 ประเด็นที่อยากจะสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนดังนี้นะครับ หนึ่งเนี่ย ยืนยันว่าญัตติ ที่พรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยได้เสนอ ให้มีการทบทวน มติ ที่สภา รัฐสภาเนี่ยเคย พิจารณานะครับว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเป็น ไปตาม ญัตติไปตามข้อบังคับ 41 เนี่ย นะครับเป็นญัตติที่ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ควรจะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ ประธานสภาควรจะเปิดดำเนินการให้มีการลงมตินะครับว่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับญัตตินี้นะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการตามปกติที่ควรจะดำเนินไปนะครับ เรื่องนี้เนี่ย ในฐานะที่พรรคก้าวไกลเองเราก็เป็นฝ่ายที่สนับสนุนนะครับให้ อาจารย์วันนอร์เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็มีข้อกังวล นะครับว่าการปิดสภาวันนี้เนี่ย อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าไม่สง่างามนะครับอาจจะถูกมองได้ว่า เมื่อเห็นว่าเสียงสวอาจจะไม่มากพอหรือเปล่าทำให้ไม่นำไปสู่การลงมตินะครับซึ่งก็หวังว่าการดำเนินการประชุมหลังจากนี้เนี่ย จะดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของญัตตินี้เดี๋ยวหลังจากที่ผมพูดเสร็จเดี๋ยวจะให้คุณรังสิมันต์ โรมได้อธิบายนะครับว่า เรื่องนี้มันมีความสำคัญอย่างไร นะครับ ประเด็นที่2จริงๆแล้วเนี่ย การปิดสภาวันนี้เนี่ย นะครับปิดประชุมสภาวันนี้เนี่ย มันก็ มัน ทำให้การดำเนินการการประชุมในวาระสำคัญ2วาระในวันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ประชุมด้วยนะครับวาระแรกก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งพรรคก้าวไกลเรายังยืนยันว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาเนี่ยสามารถดำเนินการไปต่อได้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องรอมติของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเรายังยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นอำนาจเต็มของรัฐสภา นะครับ แล้วที่สำคัญมากๆนะครับต่อให้วันนี้สมาชิกส่วนใหญ่ ของรัฐสภาอาจจะ ลงมติว่าให้เลื่อนวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีไปก่อนเนี่ยก็ยังมีวาระที่2ก็คือวาระการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่สมาชิกสภาของก้าวไกลเนี่ยได้ยื่นเสนอไปก็คือการยกเลิกมาตรา 272 นะครับซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญมากๆโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงแล้วอาจจะยืดเยื้อออกไปได้ดังนั้นเนี่ย การพิจารณาเพื่อปิดสวิตช์สวตาม ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เราเสนอไปเนี่ย ถ้ามันผ่านวาระที่1ก็จะทำให้สถานการณ์ การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่เดินไปสู่ทางตันนะครับ ก็หวังว่าการประชุมรัฐสภาครั้งต่อไปเนี่ย จะสามารถดำเนินการประชุมไปได้โดยเร็วที่สุดและก็ปกตินะครับ ส่วนเรื่องเดี๋ยวญัตติที่เรา ได้เสนอโดยคุณรังสิมันต์ โรมเนี่ยและมีการ โต้เถียงกันจนนำไปสู่การปิดการประชุมเนี่ยเดี๋ยว ให้คุณรังสิมันต์ โรมลงรายละเอียดนะครับเชิญครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่ติดตามทางบ้านนะครับ ก็ถ้าจะขยายความนะครับวันนี้สสของพรรคก้าวไกล เราก็มาพร้อมทำหน้าที่นะครับ และความตั้งใจของพวกเราเนี่ยในการที่จะยื่นญัตตินะครับเพื่อขอทบทวนตรงนี้เนี่ย มันก็ปรากฏในรายละเอียด ว่ามีนักวิชาการ นะครับเข้าชื่อในแถลงการ115 คน มีผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับที่ยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ และนำไปสู่การทำให้ พิจารณาในประเด็นว่าผู้ที่มีความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ถูกเลื่อนไปแล้วหลายครั้งเนี่ย กระบวนการที่เป็นปัญหาเหล่านี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสภามันมีทางออกโดยใช้กลไกของสภาได้ ความเป็นจริงแล้วเราไม่มีความจำเป็นต้องไปพึ่งพาศาลรัฐธรรมนูญเลย เพราะกระบวนการภายในของพวกเราเมื่อเราตัดสินใจอย่างไรไปแล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้โดยใช้อำนาจของสภา ประเด็นก็คือว่า เมื่อมีข้อเท็จจริงเหล่านี้แล้วพวกเราสสของพรรคก้าวไกลได้มีการ เสนอญัตติมีผู้รับรองถูกต้อง ความเป็นจริงแล้วท่านประธานนะครับก็จะต้องให้มีการพิจารณาในเรื่องนี้ พวกเราไม่ได้มีเจตนาที่จะประวิงเวลาพวกเราไม่ได้มีเจตนาที่จะต้องใช้เวลา ของสภามากจนเกินไป ความเป็นจริงแล้วเราเตรียมมาเนี่ยนะครับเต็มที่ก็จะอภิปรายสักไม่กี่คนแหละฮะ เพื่อนำไปสู่ข้อสรุปให้เร็วที่สุด และหวังว่าสภานะครับเมื่อมีมติไปแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าปรากฏว่ามติของสภา ให้มีการทบทวน และเลิกในผลที่เราเคยได้มีมติต่อไป เราก็จะได้ไม่ต้องมาเจอเงื่อนไขของการเลื่อนการประชุมต่อไปซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีคำวินิจฉัยหรือจะมีคำสั่งอย่างใดในอนาคต ซึ่งความไม่แน่นอนตรงนี้สภาเราสามารถจัดการได้ ทีนี้ก็มีผู้โต้แย้งนะครับซึ่งก็อาจจะแบ่งออกเป็น2ประเด็นนะครับว่า ญัตติของพรรคก้าวไกลเนี่ย มันเป็นหลักการซ้ำเพราะสภาเนี่ยเขาได้มีมติตาม151ไปแล้ว แล้วมันเมื่อมันเป็นหลักการซ้ำมันก็จะเข้าข้อบังคับข้อที่41ที่ห้ามเสนออีกในสมัยประชุมนั้น ผมก็ต้องยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าเมื่อวันที่19เนี่ย ไอ้ที่เรามีมติไปเนี่ยเรามีมติในเรื่องของการตีความข้อบังคับ ว่าการเสนอนายกรัฐมนตรีคือคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยจะเสนอได้อีกหรือไม่ตามข้อบังคับข้อที่41มันจะเข้าข้อบังคับข้อนี้หรือไม่ ประเด็นที่เราเสนอวันนี้เนี่ยคือการทบทวนซึ่งสาระของมันเนี่ยเป็นคนละเรื่อง ก็ยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนเหมือนกับที่ยืนยันในสภาว่าการเสนอของพรรคก้าวไกลไม่ใช่ญัตติซ้ำอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราเสนอไปแล้วนะครับแล้วพิจารณากันไปแล้ว ปรากฏว่าอาทิตย์หน้าจะเสนออีกในลักษณะเดิมอันนี้ทำไม่ได้มันจะเข้าญัตติซ้ำ นะครับ ประเด็นที่2นะครับที่ท่านประธานพยายามอธิบายในห้องประชุม ว่าตามข้อบังคับข้อ151เนี่ย มันมีหนึ่งในข้อความที่เขียนว่าการตีความนั้นจะต้องเป็นการตีความที่เด็ดขาด ไอ้คำว่าเด็ดขาดในที่นี้เนี่ยหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเมื่อตีความไปแล้วเนี่ย จะมีผู้หนึ่งผู้ใดนะครับยกเรื่องเดิมเนี่ย มาอีกไม่ได้ มันจะต้องมีแนวการตีความไปในลักษณะแบบนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะปิดกั้นไม่ให้ที่ประชุมของรัฐสภา มีการทบทวนวินิจฉัยอีกครั้ง ซึ่งเรื่องนี้ผมก็พยายามเทียบเคียงกับองค์กรอื่นนะครับที่มีอำนาจเด็ดขาดลักษณะเดียวกัน ว่าถึงที่สุดเขาก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้อย่างกรณีของศาล ดังนั้นครับยืนยันนะครับว่า เรานะครับการเสนอตรงนี้สามารถเสนอได้อย่างแน่นอน มีเพื่อนสมาชิกนะครับจากพรรคเพื่อไทยก็ช่วยยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจึงเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจและน่าเสียดาย ที่การประชุมของสภาต้องสิ้นสุดโดยที่ไม่มีข้อยุติอะไรเลย ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าประธานนะครับ ยอมให้เราพิจารณาเรื่องนี้ไปผมว่าเต็มที่ก็สัก1ชั่วโมงนะครับ ก็คงจะหาข้อสรุปกัน แล้วเราก็จะไปสู่วาระถัดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีและ272และที่น่าเสียดายที่สุดก็คืออย่าง272ที่เป็นประตูทางออกของประเทศของเรา ก็ไม่ถูกพิจารณา วันนี้เราทราบมาตั้งแต่ต้นครับ ว่ามีความพยายามในการล้มการประชุม ถ้าไม่ได้สสวิโรจน์ช่วยกระตุ้น ก็คงจะไม่มีการแห่เข้ามาประชุม แต่ว่าการใช้วิชามารแบบนี้ครับ คำถามสำคัญที่พี่น้องประชาชนช่วยตั้งคำถามได้คือประเทศได้อะไรฮะ กับการที่เรา ปิดการประชุมแบบนี้ ครับ เดี๋ยวพี่ต๋อม จะมีพี่น้องสื่อมวลชนท่านใด มีคำถามต่อท่านเลขาธิการไหมฮะ
มีไหมครับ ไม่มี ดีครับ
กำลังแทรกมา ไอ อย่างวันนี้ทั้งกรณีทั้งญัตติด่วนแล้วก็เรื่องม272ก็ต้องเลื่อนไปอีกนะคะ ทางพรรคเอง เสนอไปยังท่านประธานหรือว่าจะให้มีการประชุมแบบไหนต่อไหมคะ
ก็ถ้ามีการเปิดประชุมในครั้งหน้าเนี่ยเราก็คงยืนยัน นะครับ ก็เสนอญัตตินี้อีก นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ญัตติยังไม่ได้รับการพิจารณานะครับ ยังไม่ได้ตกไป นะส่วนเรื่อง 272 ก็แน่นอน เราเห็นว่าเรื่องนี้มีความสำคัญ นะครับ หลายคนอาจจะมองว่าไม่สำคัญเพราะเรากำลังเลือกนายกรัฐมนตรีกันอยู่แล้ว แต่ ทางพรรคก้าวไกลมองว่าเราไม่แน่ใจนะครับ ว่าสถานการณ์การเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะยืดเยื้อไปถึงไหน นึกออกไหมครับ จริงๆอย่างน้อย วันนี้ก็ยืดเยื้อไปถึงกลางเดือน อีก2สัปดาห์ถูกไหมครับ อย่างเร็วที่สุดรัฐสภาจะได้พิจารณาอีก จริงๆ ถ้าวันนี้ได้มีการพิจารณา ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่ยกเลิกมาตรา 272 ของก้าวไกลเนี่ย และถ้าผ่านวาระที่1นะครับ เผลอๆสิ้นเดือนนี้ก็ผ่านวาระที่3ได้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยยังมีความเรื่องนี้ยังยืนยันว่ามีความสำคัญต่อสถานการณ์อยู่ และจะเป็น อีก มาตรการหนึ่งที่จะทำให้การเมืองไม่เดินไปสู่ทางตัน นะ
ก้าวไกลก็ยังคาดหวังว่าถ้าทุกอย่างสามารถที่จะแก้ไข การโอกาสที่จะกลับมาเป็นรัฐบาล
จริงๆเรายืนยันมาตลอดนะครับ ไม่ว่าญัตติที่เสนอวันนี้ ไม่ว่าร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่ปิดสวิตช์สวเนี่ย ไม่ได้ทำเพื่อแคนดิเดตพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง นะครับ มันมีผลต่อทุกแคนดิเดตจากทุกพรรค รวมถึงพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย นะครับ จะปลดล็อกหลายๆอย่าง ทำให้ไม่จำเป็นต้องไป พลิกขั้วรัฐบาลได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ถูกบีบให้ไปมีส่วนร่วมในการสืบทอดอำนาจของขั้วรัฐบาลเดิม
แสดงว่า2 อาทิตย์ที่ต้องรอนี่ก็อยากจะให้พรรคเพื่อไทยทบทวนหรือว่า ทุกพรรคทบทวนกันกลับมาสู่ในร่องในรอยไหมคะ
อันนี้ก็คงเป็นการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยนะครับ
พี่หน่องคะถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญมี เรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสามารถเสนอชื่อซ้ำได้ค่ะทางพรรคก้าวไกลดำเนินการยังไงต่อ
เรื่องนี้ก็คงต้องถ้ามีคำวินิจฉัยแบบนั้นก็คงต้องมีการพูดคุยกันระหว่างพรรคการเมืองต่างๆนะครับอีกครั้งหนึ่ง ภาษาการมันเปลี่ยนแปลงไปแต่ผมยังยืนยันอย่างนี้นะครับว่าการที่เราเสนอญัตติในวันนี้เนี่ย เพราะเราเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรจะเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมาชี้ ควรจะเป็นอำนาจของรัฐสภาเองนะครับที่จะต้องมีมติและสามารถเมื่อ มีมติไปแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้ายแรงนะครับว่าเป็นมติที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ตีความข้อบังคับให้มาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคงไม่มีการเสนอญัตติให้ทบทวนนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีอยากจะกลับมติกันไปมากันเล่นๆนะเมื่อเป็นอย่างนี้และเราเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะอยู่ในขอบเขตของอำนาจศาลรัฐธรรมนูญด้วย ดังนั้นจะทำอย่างไรในเมื่อถูกมองว่าเรามีมติรัฐธรรมนูญไปแล้ว ก็พยายามจะเสนอทางออกให้ใช้กลไก ของรัฐสภาแก้ไขปัญหานี้ด้วยตนเอง โดยไม่พึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมว่าอันนี้เป็นสาระสำคัญ นะครับโอเคถ้าไม่มีประเด็นอื่นแล้วก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่รู้จะไปไหนเลย
ชุดดำเราไม่ได้ใช้เลย
แล้ววันนี้ที่ส่งมามี